สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ มาดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกเป็น เหรียญที่มีสภาพการใช้งาน มานานนะครับทำให้เหรียญมีสภาพสึกกร่อน ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญขนาดกลางนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าสภาพแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิด เป็นเหรียญที่มีสภาพยังไม่ได้ใช้งานนะครับมีความคมชัดสวยงาม เหรียญนี้ก็อาจจะถึง ราคาเหรียญละถึงสามร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าสภาพแบบที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับเหรียญยังไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับ แต่สำหรับท่านที่ชื่นชอบเก็บสะสมเหรียญก็สามารถ เก็บสะสมไว้ได้นะครับซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็ยัง หาได้โดยง่ายนะครับหาได้ง่ายพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้มีสภาพที่สึกกร่อนตามกาลเวลาและสภาพการใช้งานนะครับ ถ้าสวยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้สวยๆราคาอาจจะสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่ง เหรียญนี้ก็มีความเก่านะครับ มีการใช้งานมาหลายปีนะครับสำหรับเหรียญนี้ สภาพสวยๆก็ราคาอาจจะสูงนะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดกลางนะครับเป็นเหรียญขนาดกลาง สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็ ไม่น่าจะพลาดที่จะมีเหรียญนี้ไว้สะสมนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ มูลค่าหน้าเหรียญก็สิบเซนต์นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคายังไม่สูง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญราคายังไม่แพงนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญปี สองพันเก้า นะครับ สองพันเก้า เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก ด้านหน้าและด้านหลังนะครับราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับยังหาได้โดยทั่วไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่ยังหาง่ายนะครับยังหาง่ายสภาพแบบนี้ที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับถ้าสวยๆอาจจะถึงห้าสิบ บาทนะครับราคายังไม่สูงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับยังหากันง่าย สำหรับวันนี้เราก็จะมีเหรียญราคามูลค่าหลักล้านนะครับ มา นำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในลำดับต่อไปว่าเหรียญ ดังกล่าวนั้นจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับมีรูปแบบอย่างไร ที่มีมูลค่าสูงถึงหลักล้านนะครับ ก็วันนี้มีสองเหรียญนะครับสองเหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันว่ารูปแบบของเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านนั้นจะมี รูปแบบอย่างไรนะครับในเบื้องต้นก็มาดูเหรียญทั่วไปก่อนนะครับ สำหรับเหรียญที่กำลังชมอยู่นี้ก็เป็นเหรียญของ เอ่อเกาหลีนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมี สภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับมีการใช้งานสภาพแบบนี้ราคายังไม่ถึง สามสิบ บาทนะครับเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายนะครับ สำหรับเหรียญเกาหลีเหรียญนี้นะครับ ก็ยังหาได้ โดยทั่วไปนะครับ แต่ท่านที่ชื่นชอบเอกลักษณ์ของเหรียญในแต่ละประเทศก็ หาเก็บสะสมไว้ได้นะครับหาเก็บสะสมไว้ได้ยัง มี อีกมากมายนะครับที่ให้ท่านสะสมอยู่ ไม่แน่อนาคตอาจจะมีมูลค่าเพิ่มสูงสูงขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับ รูปแบบอย่างไร ซึ่งราคาเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกานะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้มีการทำซื้อขายกันไปนะครับ อยู่ที่ราคา สองล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ด้านหลังของเหรียญ อันนี้เป็นสภาพด้านหน้าของเหรียญต้องให้สวยคมชัดแบบนี้นะครับ สวยคมชัดแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญนี้มีความคมชัดสวยงาม ลวดลายเส้นสายต่างๆบนพื้นเหรียญยังคงความสมบูรณ์ไว้อย่างดีนะครับ ถึงแม้จะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ตามนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ยังคงสภาพที่สวยงามนะครับ ดูขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหน้าเส้นผมนะครับ หรือแม้มิติต่างๆ มีความอ่อนช้อยสวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่สองล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด พบเจอที่ไหน ก็สามารถเก็บสะสมได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมทั้งในและต่างประเทศนะครับ ซึ่งหลายๆประเทศก็ต้องการเหรียญนี้นะครับ ไม่แน่อนาคตราคาเหรียญนี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ผู้เก็บสะสมเก็บไว้อย่างดีนะครับ โดยสภาพของเหรียญก็ไม่มีความสึกกร่อนหรือว่ามีรอยขีดข่วนอะไรมากมายนะครับสำหรับเหรียญนี้ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้มีการซื้อขายกันที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ สองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งยังคงสภาพที่สวยงามนะครับ สวยงาม เส้นสายต่างๆมีความสมบูรณ์ในตัวนะครับ ยังไม่มี การสึกกร่อนมากมายนะครับ ซึ่งได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา สองล้านกว่าบาทนะครับ สองล้านกว่าบาท ท่านที่ ชื่นชอบหรือพบเจอที่ไหนสามารถเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ให้รู้ว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงถึง สองล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ให้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้ก็ ดูเหรียญที่มีมูลค่า หลักล้านนะครับ มูลค่าเหรียญละ สองล้านกว่าบาททั้งสองเหรียญครบกันแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปต่อๆไปก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าสูงมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ